ละครก็ดีอ่ะ
ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบละครนะครับเพราะว่าละครสนุกนะครับดูได้นะครับ
มันหายเหนื่อยไหมเวลาแบบเวลาไปไหนมาไหนแล้วแฟนๆเรียกชื่อในละครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันแบบรู้สึกว่าคนดูอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจดีใจที่แบบการแสดงของเราทำให้ทุกคนอิน ทำให้ทุกคนมีความสุข บางทีเขาอาจจะชอบตัวละครมากกว่าชอบผมก็ได้นะครับ
เอามันก็ต้องชอบเธอก่อน
แต่จริงไม่แต่จริงชอบใครก็ได้ใช่ไหมชอบตัวละครหรือชอบฟิล์มก็ได้
ชอบใครก็ได้จริงๆมันผมดีใจที่แบบที่คนดูอินไปกับละครแล้วแบบ อยากจะให้ผมเป็นคนนั้นอยากจะให้ผมเป็นคนนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วคือมันเราคือเราแหละแต่เราแค่ดีใจว่าผลงานของเราการแสดงของเราทำให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็อินไปกับละครของเรา
เวลาเดินไปมีคนแบบเรียกแล้วเราหันเลยไหม
อาจจะยังไม่ค่อยชินนิดนึงแต่ก็หันนะ เรียกได้จ้ะ อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
แห้งเลย แห้ง
หนูจะเอาอะไรอีกไหมละคร
ใกล้ยังใกล้จบยัง
ยัง
ได้ดูไปเนี่ยได้ดูบ้างไหมเนี่ย
ปะยัง ดูเมื่อวานก็ยังดูอยู่เลยแต่ไม่รู้ว่า มันตัดออกมามีทั้งหมดกี่
นี่เหลือกี่ตอน
EP แต่ว่าน่าจะเดินทางมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามชมหน่อย
ฝากหน่อยมันจะเข้มข้นเรื่อยๆเนาะ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับรักนี้ต้องเจียระไนนะครับ on ทุกวันพุธพฤหัสทางหน้าจอช่องวัน31ก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณนายด้วยนะฮะ
อาเดือนหน้าค่ะจะมี fan meet ใช่ไหมคะ
เดือนหน้ามีแฟนมีตครับ
ที่ไหนนะคะ
ที่ไหน
ที่ประเทศอะไรเอ่ย
เราพูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันก็
แต่มันมีโปสเตอร์มันออกมาแล้วนะโปสเตอร์ออกมาแล้ว
โอเค อ๋อโอเคโปสเตอร์มันออกมาแล้วก็คือศิลปินยังไม่รู้เลยว่าพูดได้แล้วโอเคเดือนหน้านะครับก็มีแฟนมีตคู่กับแจมนะครับ ที่มาเก๊านะครับก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดในสื่อเลยนะ
แต่มันมีโปสเตอร์ออกมาแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นแฟนมีตคู่ครั้งแรกในต่างประเทศนะครับก็คือมาเก๊านะครับแฟนๆ inter fan ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรได้รวมถึงแฟนๆที่ไทยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็บินตามไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยตื่นเต้นขนาดไหนก็เป็นครั้งแรกอ่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหน ตื่นเต้นขนาดไหนคะ
ก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วความพิเศษล่ะฟิล์มที่เราแบบต้องเผชิญ
ความหล่อครับ
เออภาษา
เพราะว่าเราฉีด Belotero Revive มา
โอ้โห
ความหล่อจะมากขึ้น
ถ่ายตลอดลูกเอ้ย
อย่างภาษาเราต้องเตรียมภาษาจีนไหมคะทักทาย
เออ
อ้าว
เออ
พอ
ว่านี่
เออเมื่อก่อนก็เรียนเราก็เรียนไปใช่ไหมล่ะ
เออ
นิดนึง
อ่า
เรียกว่ามันก็จะมีซีนบนเวทีหวานๆแน่ๆ
คิดว่าจะได้ใช้จริงไหมคะ
หมายถึง
ต้องซื้อบัตรครับถ้าอยากรู้ก็ต้องซื้อบัตร
เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มซ้อมแล้วยังครับเพราะว่าแจมยังซ้อมแฟนมีตตัวเองอยู่
อ๋อ เออ
เดี๋ยวรอให้แจมจบแฟนมีตตัวเองก่อน
วางโชว์อะไรยังไงไว้บ้างไหมแฟนมิตแรกของเราที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
แง้ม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 
ใจที่เราอยากได้
แง้มแง้มโอ๊ย
อ่ะ
ไม่ใช่อ๋อโชว์ก็ special แหละ
อ่า
อยากรู้ว่า special แค่ไหนก็บอกแล้วก็ให้ซื้อบัตร
อ่า
เออ
อันนี้กี่วันเอ่ยกี่วันกี่รอบหรืออะไรยังไง
ฮะ รอบเดียวครับรอบเดียว
อันนี้ในส่วนของประเทศอื่นๆ มีติดต่อเข้ามายัง
มีครับมีครับมีอีกหลายประเทศมีอยู่ใน schedule แล้ว
อืม
ก็ฝากติดตาม
เออ
แสดงว่าอาจทั่วเอเชียที่แบบ
เอเชียทัวร์ได้ไหม
ก็ใช่ครับแต่ว่าติดต่อมาซ้ำได้นะครับอยากไป
ไป
ประเทศหนึ่งไปหลาย
เดี๋ยวเคลียร์คิว
ซ้ำๆได้ไม่มี
ครั้งได้
เออ
ให้
ปัญหา
เลิศเลิศเลิศ
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
ได้ครับชอบเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วครับ
เอ
เออ
อยากเดินทาง
อ เอาง่ายๆว่า first fan meeting ครั้งแรกคู่ครั้งแรกต่างประเทศจะต้อง
ปังแน่นอน
เซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอน
พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับ
นั่น
แน
ทำไมเลือก่ไปทำไมต้องไปที่มาเก๊าก่อน
ทำไมที่ต้องไปที่มาเก๊าก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบ ผมว่าใครหลายๆคนก็อยากไป
อ่า
รวมถึงผมด้วย ก็เป็นประเทศที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็มีแฟนๆอยู่ที่นั่นด้วย
เรียกว่าปีนี้ก็จะแบบบินเป็นนกเลยเพราะบินบ่อยมาก
ก็บินเป็นนกครับบินตามกันได้ทันนะฮะ
เออ เออ
เออ
เออเออเออ
อ่ะ
อ่ะเรื่องเห็นก่อนหน้านี้เราฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับ
หลังๆก็จะหลายคนก็จะแซวว่า
เอะอะก็ทอด
เด็กก็ถอดเด็กก็
เออปลดกระดุมเสื้อ
เวลาถ่ายรูปเออ
แหวกอย่างเงี้ยเออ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 
เออปลดกระดุมเสื้อ
คือปิดชิดไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ฟิล์ม
อากาศมันร้อนก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อนขึ้น
อ่าห้องแอร์นะ
ฮะ
ห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ก็ร้อนเดี๋ยวนี้แอร์ทำงานสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้เลย
จริงๆเราพึงพอใจในรูปร่างเราขนาดไหนคะ
โอ้ยยังไม่ถึง50%เลยครับ
แต่ก็เริ่มแบบโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วนะมัน
แต่ขนาด
ก็ได้นิดๆหน่อยๆไง ยังไม่ยังห่างไกลกับเป้าหมายตัวเองอีกเยอะ
แสดงว่าหุ่นที่เราตั้งไว้นี่คือต้องแบบเป๊ะขนาดไหนคะซิกแพคแน่นๆชัดๆอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้น แบบถอดเสื้อเดินห้างได้เลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
เวอร์ปะเวอร์ปะ
อันนี้
อ๋อไม่ได้
รอดูนะอย่างนั้น
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตำรวจจับแซวเล่นแซวเล่นนะ
แล้วฟิล์มด้วยความงานเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มแบ่งเวลาเล่นยังไงบ้างเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเวลาเล่นเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มีเวลาเล่นใช่ไหม
คือมีเวลานอนเหรอ
มีก็เราก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดคือแบบ ก็นอนน้อยลงแบบชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปแบบเข้าฟิตเนส
อืม
ก็แบ่งเวลามากขึ้นแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตก็ตัดทิ้ง
คือมันต้องทุกวันเลยเหรอคะ
พยายามจะให้ได้ทุกวันครับแต่ว่าก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยงานด้วย
วันนี้กลับมาทำอาหารคลีนกินเองใดๆเลยเหมือนเดิมปะ
ใช่ครับ ก็พยายามที่จะให้คลีน100%เหมือนเมื่อก่อน เท่าที่ทำแต่ว่าก็เรียกว่า ค่อนข้าง flexible นิดนึงคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันจำเป็นจะต้องกินอาหารปกอื่นๆร่วมกับผู้อื่นจริงๆผมก็กินได้
อ่า
ได้
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่
อาจจะเลือกกินนิดหน่อย
ถ้าไปทำงานกองถ่ายละครหรือแบบอยู่บ้านก็คือแบบก็ต้องเปย์100%
ฟิล์มตั้งเป้าไว้ไหมคะว่ากี่เดือนจะได้อย่าง
ยังไงเออ
100%ของเราอะไรเงี้ย
ตอบยากจังเลยอ่ะใจจริงอยากให้ได้อยากใช้เวลา3 เดือนแต่ว่าด้วยงานที่มีมันเยอะมันเลยทำให้แบบ
มันอาจจะต้อง
มันไม่สามารถทำตาม
เออ
track ที่ตัวเองวางไว้ได้แบบ100%
คืออย่างเราทำงานแล้วควบคุมอาหารแบบเนี้ยออกไปกองอากาศร้อนมันมี
แล้วรู้สึกไหมว่า
เออ
อาการแบบวูบวาบไหมเอออะไรอย่างงี้ไหม
มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าบางทีเราต้องควบคุมปริมาณแบบปริมาณข้าว
อืม
อาหารรสชาติหวานไปเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้ทุกอย่างมันถูกแบบถูกตัดออกหมดเลย ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นกินน้ำแบบน้ำมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบเพราะว่าช่วงนี้แบบเวลาเราถ่ายละคร outdoor หรือถ่ายรายการ outdoor อย่างเงี้ยเราจะร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน
จริงๆอย่างมีข่าวคนในวงการวูบอะไรเงี้ยตัวเรามีนอยมีกลัวเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไม่เป็นก็ดีกว่า
เออมีคนเตือนไหมฟิล์มว่าแบบว่าถ้าเราหักโหมไปมันอาจจะกระทบกับสุขภาพเราโดยตรงไหม
ส่งผลกระทบกับ
ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องมีคนเตือนเพราะว่าที่ผ่านมาก็
รู้สึกได้
เข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบแล้ว
อ๋อ
อย่างของเราอาการมันมียังไงบ้างคะ
คือผมว่าด้วยเราใช้ร่างกายหนักเกินไปมันทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำอ่ะแล้วก็จะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็จริงๆก็แอดมิทไปหลายรอบแล้วช่วงปีที่ผ่านมาก็แบบผมเยอะไป แต่ว่าหลังๆก็คือเริ่ม balance ชีวิตตัวเองให้ได้ อะไรที่สามารถทดแทนได้แบบอย่างเช่นแบบเราออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าคุมอาหารให้แบบ ให้มันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ
แล้วอย่างนี้ต้องสั่งห้ามแฟนคลับห้ามส่งฟู้ดทรัคเราไหมอ่ะ
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเราก็แบบก็กินเท่าที่กินได้ เพราะว่า ไม่อยากให้เสียน้ำใจเสียกำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ